งานแต่งกับของคู่กัน อะไรคู่กับอะไร ไปดู
สวัสดีครับ ผมนายสถาพรมะลิอ่อนนะครับอาอาชีพช่างภาพครับ อยู่จังหวัดสุพรรณบุรีครับผม ก็ประเด็นวันนั้นคือผมไปถ่ายภาพงานแต่งครับ งานหนึ่งช่วงพิธีรับช่อดอกไม้จากเจ้าสาวครับ
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริง ๆ ไม่ใช่ตัวแสดงที่งานแต่งงาน ถึงขั้นตอนที่สาวโสดทุกคนรอคอยนั่นคือการแย่งช่อดอก ไม้ของเจ้าสาว ถ้าใครรับช่อดอกไม้เจ้าสาวได้ก็จะได้แต่งงานเป็นคนต่อไป เอาล่ะครับ สาวๆ ถือปลายเชือกไว้คนละเส้นครับ แต่จะเป็นเพียงเส้นเดียวที่ผูกไว้กับช่อดอกไม้ ที่เหลือเนี่ยเป็นเชือกหลอกนะครับ ดูสิว่าสาวโสดคนไหนจะได้ไป อ้าวหนึ่งสองสาม ว้ายโอ้ยสาวน้อยร้อยปีคนนี้ได้ครับ โอ้โหไม่น่าเชื่อ ไปดูกันอีกทีครับ เชือกหลายเส้นสาวๆสวยๆถือกันเพียบเลย แต่กลายเป็นเชือกหลอกหมด มีเส้นจริงเส้นเดียว สาวน้อยเกือบร้อยปีคนนี้ครับ ดูสิครับ โอ้ยสาวเชือกมารับเลย โอ้ยเต้นเต้นเต้นคุณยายดีใจเหรอ โอ้ดีใจดิข้ารอมาตั้งเก้าสิบปีไม่มีใครมาเลยเนี่ย ปีนี้แหละจะได้แต่งงานแล้วช้าใจเยอะ โอ้เฟี้ยวฟ้าวมากแวววาวจริงๆเลยคุณยาย สุดยอด แวววาวแวววาว
ว้าวว้าวว้าวแววแววไปเจอเพื่อนแววแววว้าวว้าวเห็นแล้วต้องลองเจ้าเจ้าต้องลองว้าวว้าวว้าวแววแววว้าวว้าวว้าวแววแววไปเจอเพื่อนแววแววว้าวว้าวเห็นแล้วต้องลองเจ้าเจ้าต้องลองว้าวว้าวว้าวแววแวว ว้าวว้าวว้าวแววแววไปเจอเพื่อนแววแววว้าวว้าวเห็นแล้วต้องลองเจ้าเจ้าต้องลองว้าวว้าวว้าวแววแววว้าวว้าวว้าวแววแววไปเจอเพื่อนแววแววว้าวว้าวเห็นแล้ว
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆ ไม่ใช่ตัวแสดง
ดาสาวโสดก็ออกมายืนถือเชือกว่าใครจะได้รับช่อดอกไม้ต่อจากเจ้าสาวครับ ปรากฏว่าคนที่ได้เป็นคุณยายวัย เก้าสิบ ปีครับ เป็นผู้ได้รับช่อดอกไม้ คุณยายดีใจเต้นสนุกสนานเลยครับ เรียกเสียงหัวเราะให้กับคนทั้งงานในวันนั้นเลยครับผม
ช่อดอกไม้ก็ได้แล้ว อายุก็ได้แล้ว ขาดแต่เจ้าบ่าวแล้วล่ะ
ขอขอบคุณ คุณสถาพรมาลิอ่อน ช่างภาพอิสระจังหวัดสุพรรณบุรี เรื่องคุณยายรับช่อดอกไม้เจ้าสาว